สวัสดีชาว Roblox ทุกๆท่านกันเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ส่วนพี่สบายดีนะครับผมและในคลิปคลิปนี้นะผมมีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมใน map Blox Fruits ของเรานะครับ map ที่เราเล่นกันบ่อยๆจนไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแล้วครับผมใช่แล้วนะก็มี game pass นะครับผม game pass ใหม่นะครับคือแพ็กเกจของผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็แพ็กเกจที่มันคุ้มนะครับใช่นะครับไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าหรือว่ามาตลอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ราคาถูกนะครับแล้วก็ได้ผลถาวรด้วยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะผมมีสองอย่างนะครับแพ็กเกจเมื่อกี้นะครับก็ไปสามารถเติมกันได้นะครับใช่แล้วนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับคือ เอ็น พี ซี ที่เราเอาสามารถเอา candy นะครับผมมาแลกเป็นพวกหมวกได้พวก item นะครับผมก็คุ้มๆนะครับผมมีหมวกเซนต้ามีเรือนะครับผมแล้วก็ต่างๆเลยนะครับมีสามอย่างนะครับผมนี่นะครับผมมีหมวกด้วยนะครับผมน่าจะหมวกน่าจะคุ้มที่สุดแล้วล่ะอันนี้ก็ขอ set spawn ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่มาต่อไปเลยนะครับผมคือเป็นกล่องของขวัญนะครับจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับคือตรงกลางเกาะใหม่เลยนะครับเกาะใหม่จะอยู่หลังเกาะที่เวล สองพันสี่ร้อย นะครับผมเวลตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมนี่เลยนะครับตรงนี้นะครับจะมีกล่องของขวัญนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับมันจะ drop ผลปีศาจนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูคลิปนะครับผมนี่นะครับผมคือคลิปของยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับพี่ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับผมมันจะเป็นกล่องของขวัญใหญ่นะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงมันจะ drop นะครับถ้าเรากดเข้าไปนะครับกด E เข้าไปเราจะได้กล่องของขวัญเล็กนะครับผมเราก็จะได้ผลปีศาจมานะครับใช่แล้วนะครับผมคือกล่องของขวัญนี้นะครับผมถ้าอยู่ในวงเยอะๆหรือว่าคนเยอะๆนะครับผมมันจะ random เกิดเยอะนะครับถ้าอยู่คนเดียวมันก็จะ random น้อยนะครับผมก็คือกล่องเดียวต่อหนึ่งคนนะครับถ้าเรามาเยอะก็ได้เยอะนะครับแล้วก็ส่วนทางเอฟเฟกต์ทางด้านดาบนะครับผมทางด้านดาบคือมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นขอบของสีฮาคิที่เรามีนะครับผมนี่เลยสีฮาคิผมสีแดงใช่ไหมมันจะเป็นขอบเห็นไหมเออมันจะเป็นขอบที่เป็นเขาทำมาขึ้นมาใหม่นะครับผมขอบของดาบนะครับน่าจะมีเฉพาะดาบนะครับคือพวกหมัดอย่างนี้ไม่มีนะครับผมแล้วก็พวกปืนไม่มีนะครับมีแต่ดาบเท่านั้นนะครับผมมีทุกดาบเลยนะครับก็ผมว่าก็เท่นะเออมันก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะส่วนต่อไปนะครับของทางด้านขาไฟของซันจินะครับเขา rework ท่ากดใช้ skill นะครับผมดู skill หนึ่งนะครับโคตรเท่นะครับเป็นการแบบบิดตัวนะครับผมแล้วก็เตะไปนะครับเหมือนทุกอันทุกทีเลยนะครับผม skill สองก็เหมือนเดิมนะคือปล่อยพลังลมเออส่วนทางด้าน skill V นะครับคือการกดและเอฟเฟกต์เหมือนมันจะเร็วขึ้นนะครับผมใช่แล้วนะครับนี่ skill สามเลยนะครับมันเท่มากเลยนะมันเหมือนแบบเหมือนมีคนเคย spoil ไว้นะครับว่ามันจะมานะครับนี่คือการ rework ใหม่นะครับไม่ใช่เป็น วี สาม หรือ วี สี่ นะครับเป็น วี สอง แต่ rework ใหม่นะครับใช่แล้วนะครับ ผมว่านะครับผมโดยรวมของขาไฟซันจินะครับผมพี่ว่าดีเลยนะค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างเท่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับของเป็น candy นะครับสามารถรีเผาได้นะครับรี stat แล้วแล้วสามารถแลกเป็น อี เอ็กซ์ พี คูณสองเพื่อฟาร์มเลเวลได้นะครับผมพี่ว่าก็ดีเลยนะครับแต่มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็เหมือนปีปีที่แล้วนะครับว่าก็มีประมาณนี้เลยปีที่แล้วก็ไม่แตกต่างกันนะครับผมก็ไม่ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับผมนี่เลยนะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สิบห้านาทีนะครับผมแลกก็ไม่กี่ point หรอกครับใช่นะครับ เก็บตังค์นะครับ point หามาจากไหนเหรอ candy ตัวนี้นะหามาจากการที่เราฟาร์มนะครับเวลเท่าๆของเรานะครับเราสามารถได้จาก monster ที่เวลเท่าๆเรานะครับหรือมากกว่านะครับผมเราจะได้มานะครับใช่แล้วนะครับผมมานะครับผมเราถึงที่เกาะที่เราจะอ่าลอง skill นะครับของผล rework นะครับผมคือผลประตูนะครับคือผล rework ใหม่นะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น Portal นะครับผมใช่แล้วนะครับคือเป็นผลเหมือนเป็นประตูมิตินะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับกดคลิก double หน้าจอนะครับคลิกสองครั้งนะครับคือการ dash นะครับผมการ dash โคตรเท่เลยนะครับนี่เลยนะครับผมเหมือนจะเป็น warp แล้วก็ dash ไปด้วยนะครับนี่ พี่ว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมมันเหมือนเป็น skill tap อะครับใช่นะครับใช่แล้วนะครับทุกๆสองวินะเราสามารถแตะหน้าจอได้นะครับเรามาดูฝั่งทางด้าน skill หนึ่งนะครับคือ Portal Dash นะครับคือการ dash นะครับผม dash ด้วยใช้ประตูมิติ dash นะครับผมนี่เลยนะครับพี่จะกดให้ดูใหม่นะครับผมนี่เลยนะดู skill สองกันบ้างนะครับนี่เลยนะครับคือการเปิดประตูมิติแต่มันเข้าไม่ได้นะครับใช่แล้วนะไม่รู้ว่าจะทำมาทำไมแต่มี damage นะครับมี damage ทุก skill เลยนอกจาก skill C นะครับดูนะครับผมโคตรเท่นะครับมากดใหม่นี่นะครับมันจะเหมือนสร้างวงใหญ่ๆมานะครับคุมเราไว้นะครับผมแล้วก็ประตูก็เข้าไม่ได้ครับใช่แล้วก็ประมาณนี้นะครับดู skill F นี่อย่างเท่นะครับมันจะสามารถดูดเราเข้าไปได้นะครับผมดูดเราได้นะดูดูดูพี่จะเดินเข้าไปดูดูดฟึบนี่โคตรเท่พี่บอกแล้วนะครับโคตรตึงเลยนะครับผมก็โดน damage ด้วยนะครับถ้าใครเข้าประตูของเรานะครับผมเรามาดู skill ที่ peak ที่สุดดีกว่านะครับในวันนี้คือ skill V นะครับผมหนึ่ง สอง สามกดฟึบนี่ดูดเข้าไปนะครับเป็นประตูกาลเวลานะครับที่เราสามารถเข้าไปกับศัตรูที่ พี วี พี ได้นะครับก็มันเหมือนจะเป็นเวลาที่หยุดเดินนะครับแล้วเราสามารถเข้าไปในห้วงเวลานั้นได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับมันมีข้อแม้ในการใช้นะครับผมคือพลังงานหมดประตูจะหายไปนะครับแค่นี้เลยนะครับมันเท่มากเลยนะครับผมก็ดูดูดูโอ้โหข้างบนฟ้ามันคืออะไรมันเท่จริงๆ skill นี้นะครับคือถ้าเรากด V อีกหนึ่งรอบนะครับคือการ warp ออกมาข้างนอกหรือว่าประตูข้างบนมันจะ warp ออกมาได้นะครับผมใช่แล้วนะครับผมนี่นะครับผมพี่จะมารีวิว skill หนึ่งใหม่ให้ดูนะโคตรเท่ดูดูดู นี่ ฮึบ โอ้ยโดนนี่ไงปัง สามพันสองนะครับ damage โคตรสุดยอดนะครับผมแล้วก็เท่ด้วยเอาเน้นเท่ดีกว่าไม่เน้นแรงเออ skill หนึ่งใหม่ปังเรียบร้อยนะครับกลายเป็นโกโก้ไข่เลยเอ้ยโกโก้คันเลย นี่นะครับ skill สองนะครับศัตรูก็เดินมาโง่ๆเรียบร้อยนะครับผมก็โดน damage ไปพันสี่เน้นๆนะครับ ดู skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่น่าจะเอา monster เข้าไปไม่ได้นะครับใช่นะครับ skill ที่หนึ่งแต่ว่าพี่เท่พี่ว่าเท่สุดแล้วล่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผมใครนะครับผมที่อยากเล่นก็ไปหาซื้อมาเล่นนะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะผมพี่ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเป้าหมายในปีหน้านะครับไม่เกินเดือนธันวาเราจะผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น sub ให้ได้นะหรือมากกว่านะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับหนุ่มๆบาย
คลิปนี้มีสปอนเซอร์ ใครที่สนใจอยากเปิดเว็บไซต์ขาย ไอ ดี Roblox หรือ ไอ ดี เกมต่างๆ ต้อง โอเวอร์ไดซีเริ่มต้นแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ใครที่สนใจอยากเปิดเว็บไซต์ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผม